เราจะเริ่มแบบนี้ในทุกพื้นที่ที่ จะเริ่มสนามเล็กเลย
ครับก็วันนี้อยากเห็นคือเรา อยากเห็นประเทศไทยกลับมาเป็นที่ภาคภูมิใจของคนไทยทุกคนอีกครั้งหนึ่งว่าทุกอย่างด้านเศรษฐกิจด้านความปลอดภัย ด้านการบริการของราชการ คืออยากอยากเห็นทุกอย่างมันกลับขึ้นมา ก็ อเมริกาเขาบอกว่า make America great again แล้วก็บอก make Thailand great again แล้วกันนะ ช่วยกัน ครับ
มันมันก็
ประเด็นเรื่องประเด็นเรื่องภาษี ตอนนี้ทางรัฐบาลได้ปรึกษาหรือว่าได้มีการพูดคุยยังไงบ้างพี่เส
ภาษีภาษีไหนเอาเอาเรื่อง tariff ของอเมริกา
ภาษีสหรัฐ
ก็ เราก็มีการพูดคุยกันซักซ้อมในเรื่องที่ ข้อห่วงใยของอเมริกาและของเราเองที่ไม่เคยได้ดูตัวเลขมานาน ก็กลายเป็นว่ามุ่งตัวเลขแต่ไม่ได้มุ่งคุณภาพ ของการนำเข้าหรือส่งออกก็ตอนนี้ต้องมาปรับครั้งใหญ่ก็ถือว่าเป็น เป็นสัญญาณเตือนภัยที่ดีที่เราได้รับเที่ยวนี้ก็ทำให้เราต้องมานั่งปรับว่าบางประเทศที่เราขาดดุลเยอะเกินไปก็สามารถแก้ไข ได้อย่างไรประเทศที่เราได้กำไรได้ได้เกินดุลมากเกินไปเราจะปรับยังไงให้มันแฟร์
การ
ก็น่าจะดีขึ้นฮะ
ครับการที่สหรัฐชะลอการเข้าพบไปก่อนเนี่ยเพราะว่า
คือสหรัฐเนี่ยวันนี้เขาต้องดีลกับหลายประเทศ แล้วก็เขาก็มียุทธศาสตร์ว่าเอเชียเขาจะเอายังไง โดยเฉพาะยิ่งเขาห่วงใยเรื่อง ความใกล้ชิดกับจีน ก็จะมีผูกพันนอกจากภาษีมันก็มีเรื่องที่ไม่ใช่ภาษี ปนอยู่ด้วยในการเจรจาเพราะนั้นเราก็เลยต้อง อ่าไม่ต้องผลีผลามใจเย็นนะดูข้อมูลให้ให้เหมาะ นะครับ
เห็นเห็นท่านนายกบอกว่าก่อนหน้านี้ท่านช่วยเอ่อพูดคุยกับทางรอบๆตัวท่านประธานาธิบดีทรัมป์
ครับก็เราก็พูดคุยกันแต่ทีนี้บังเอิญว่าเดี๋ยวนี้ เขาขอใช้ข้อมูลจากหลายหน่วยงานเข้ามาผสม เรื่องของความมั่นคงบ้าง เรื่องของที่เรามีปัญหาการฟ้องร้องคนอเมริกันอยู่บ้างอะไรบ้าง ก็ถูกนำมาผูกหมด นั้นเราก็ต้องมีสติในการเจรจาให้ดี
แต่ยังไม่ถึงขั้นที่ท่านทักษิณจะต้องขออนุญาตบินออกไปคุยกับทางท่านทรัมป์
ก็ ก็คงก็ก็ดูเหตุการณ์ก่อนนะครับดูเหตุการณ์ก่อน ดูเหตุการณ์
การ การเจรจาของรัฐบาลคือนายกรัฐมนตรีควรต้องไปเจรจาด้วยตัวเองป่ะคะ
เอ่อส่วนใหญ่แล้วนายกไม่มีใครไปไปเอง ก็เพราะว่าไม่ได้เจรจากับตัวประธานาธิบดี เป็นการเจรจากับ ยู เอส ที อาร์ บ้างเอ่อกระทรวงพาณิชย์เขาบ้างเพราะนั้นเราก็จะใช้ระดับรัฐมนตรีไป
ท่านคะท่านคะถามเรื่องปรับครมค่ะ คือท่านนายกเองก็เหมือนจะยืนยันว่ายังไม่มีการปรับแต่หลายคนก็มองว่าตัวของท่านนะคะเหมือน
บอกอยากให้ปรับ
แบบอยากจะให้มีการปรับข้อเท็จจริงเป็นยังไงคะ
ผมผม ทั้งนี้ต้องแล้วแต่นายกนะครับเพียงแต่ว่า ทุกคนก็เอาเรื่องการเมือง กับเรื่องของการบริหารและโดยเฉพาะงานบางอย่างที่มันไม่ค่อยออก เพราะติดขัดอะไรก็ไปคุยกับท่านนายก นายกก็กำลังใช้คิดพิจารณา ว่า ว่าควรจะทำแค่ไหนยังไง เป็นเรื่องของทางท่านนายก
ครับ
เป็นเป็นไปได้ไหมคะที่การปรับจะปรับเฉพาะในส่วนของพรรคเพื่อไทยไปก่อนเอาที่ปรับได้ก่อน
อ๋อถ้าจะปรับก็ไหนๆเขาจะปรับก็ต้องปรับทีเดียว ปรับทีเดียว
ท่านมองอย่างไรเกี่ยวกับการปรับที่ว่าจะผลักภูมิใจไทยออกไปเป็นฝ่ายค้าน
อ๋อไม่มีฮะยังไม่เคยคิดว่าจะให้ใครออกไปเป็นฝ่ายค้าน ยังเคยไม่เคยไม่มีเคยความคิดตรงนั้น
กระแสที่ออกมานี่มองว่าเป็น การเมืองขย่มกันเองไหม
ก็มันหลายพรรคอะ บางทีเราก็ไม่รู้จะแต่ละคนก็มีความคิดของตัวเอง
แล้วแล้วกระแสที่จะดึงพลังประชารัฐมานี่คือมีมีแนวโน้มไหมคะ
คือพลังประชารัฐก็มี มีส่วนหนึ่งที่เขาก็ มีการพูดคุยกับเพื่อนฝูงเขา เราก็ไม่ได้คิดเรื่อง ยังไม่ได้คิดว่าจะดึงใครไม่ดึงใคร
หมาย
ในวันนี้เนี่ยก็ส่วนใหญ่รัฐบาลก็คงมองว่าที่มีอยู่ก็ดีอยู่แล้วอาจจะปรับคอรมปรับตำแหน่งมากกว่า
แต่ถ้าเกิดงูเห่าของพลังประชารัฐอยากจะมาเราก็ไม่ได้ปิดทางใช่ไหมท่าน
หมายหมายถึงว่า
ไม่ไม่ทราบเลยฮะเรื่องนี้ไม่ได้คุยไม่ได้คุยเรื่องงูเห่าเลย
มันมันมี
ก็ไม่มีความจำเป็นเลยมั้งเพราะตอนนี้เสียงรัฐบาลก็เยอะแยะ นะ
ก่อนหน้านี้มีประเด็นเรื่องกระแสของน้องพีทไม่รู้ว่าท่านได้ตามข่าวหรือเปล่าปทุมธานีลูกนายกเบี้ยวแล้วก็มีการบอกว่าท่านเนี่ยไปขอกับร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าให้สกัดคุณกันจอมพลังข้อเท็จจริงนี้เป็นยังไงคะ
อ๋อ คือกันกับผมไม่รู้จักเลยนะ ไม่รู้จักกันเลยแล้วก็ ผมก็ชื่นชมว่าเขาตั้งใจทำงานให้ส่วนรวมดีแล้วก็ไม่เคยไม่ไม่เคยบอกให้ใครไปโทรไปไปกวนไอ้แนวทางการทำงานเขาเลยไม่มี นะ
ถ้าแล้วมันมีกระแสมาว่ามีมีการตั้งค่าหัวคุณกันจอมพลังด้วยหลายคนก็บอกมันเป็นอำนาจที่อยู่เบื้องหลังเพราะคุณเต้เต้
ไม่มี ไม่มีหรอกไม่มีหรอกไม่มีหรอกบ้าคนพูดอะ
ท่านคะถามเรื่องภาคใต้หน่อยค่ะความสัมพันธ์ของท่านกับนายกอันวาค่ะ จะสามารถช่วยอะไรได้บ้างเพราะเหมือนตอนนี้คนก็เรียกร้องอยากให้มีการ
เรา วันนี้เราเราก็กำลัง จัด องค์คาพยพของเรา เพราะว่าเรารู้ปัญหาเยอะพอสมควร ก็คิดว่าคงจะมีการพูดคุยกันในหมู่ และความมั่นคงเพื่อให้ได้เข้าใจตรงกันแล้วก็จะเดินหน้าก็พยายามทำเต็มที่ครับว่าอย่างน้อยปีนี้ต้องทุกอย่างต้องเบาบาง ต้องเบาบางหรือไม่ก็ นำไปสู่จุดที่มันเป็นสันติภาพให้ได้
แต่เหตุล่าสุดที่เกิดความรุนแรงกับพระเณรนี่มันมันค่อน
คือมันเป็นเรื่องของการที่ ไปอะไรที่อุสตาดคนหนึ่งถูกลอบยิงแล้วเขาเข้าไปเข้าใจว่าเจ้าหน้าที่ไทยเป็นคนทำ ซึ่งไม่ใช่เจ้าหน้าที่ไทย ก็เราพยายามดูแล้วก็อีกคนหนึ่งที่หนีไป อยู่กลันตังเราก็ตามตัวอยู่ นะก็คิดว่าคง คงคงคงเอาอยู่ฮะโอ้ย
ค่ะอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์อะค่ะมีการนัดกับศาลฎีกาในวันที่ สามสิบ เมษายนเนี้ยค่ะ เพื่อที่จะไปให้ปากคำในคดีชั้นสิบสี่ ตอนนี้ท่านมีความกังวลอะไรบ้างไหมคะกับคดีนี้ค่ะ
ก็ ผมผมไม่ได้กังวลอะไรก็ทุกอย่างก็ว่าไปตามกระบวนการ นะครับ
ครับขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตครับ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ